ปู่ขานมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรเด้อช่องของ
ทีมงานนั่นบุญพารวยล่ะค่ะปู่
บุญพารวยน้องบุญพารวย
ค่ะหลายช่องอยู่นำกันอยู่ไล่บ่เบิดดอกเอาแต่เป็นทีมงานนี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
เออเอาพอแล้วทางบ่
ค่ะทุกหมอแนวทางแล้วมื้อนั้นได้ยังบ่เบิดเนาะ
เอาเขียนเอาเรียกกันพ่อใหญ่ครูจันทรเด้อฝันแล้ว
ฝันแล้วบ่ปู่
เออฝันแล้วแล้วก็ให้เจ้าเอาน้องแมวมาเอามื้อนี้แหม
เอาที่แรกเลขครูจันทรก่อนนะปู่
เอออันเดี๋ยวสิส่งกันน้องแมวไปเบิ่งดอกกัน
เดี๋ยวมาครูจันทรก่อน
เขาเจ้าทายให้อยู่
ลูกกอกแมวน่ะบ่ค่ะปู่
เออลูกกอกแมวกับน้องแมวติดกันออกมาพร้อมกัน
ไม่ได้ทั้งลูกกอกได้ทั้งน้อง
เออเขาเจ้าว่ามันออกมาพร้อมกันเลยควักแมวสามสีควักให้พุ่นเนี่ย
ค่ะ
เออเพิ่นมาเอามื้อนี้แหมวันอังคารมื้อนี้
ค่ะงวดนี้เป็นคุณครูจันทรมาบอกตัวใดล่ะปู่
ครูจันทรเขาความฝันมาแล้วว่าศูนย์มาค้างศูนย์ ศูนย์ให้เด็กน้อยนักเรียนว่าวันที่16นี่วันครูแต่ว่าเราว่าวันที่15ว่าซั่น
โอ้ยแล้วตี15ละติ
วันนั้นเราว่าวันที่15แต่ว่าเด็กน้อยว่าวันที่16
เดี๋ยวมาดู
อาจสิไปเกี่ยวกันนี่วันที่
ไปลูกกันกันนะ
16วันครูแต่ว่าเด็กน้อยว่าวันที่16ไปเกี่ยวผิดกันมานี่ศูนย์มาตอนแรกเราศูนย์เราไม่ตีเด็กน้อยว่าซั่น
ค่ะ
เลขก็เลยมักตัวนี้ล่ะมัก03นี่ความฝันนี่มักมาครั้งเลย03กับ15
03กับ15เล่นบ่ค่ะปู่
เออมีสองตัวนี่เราเออแต่ว่าเราให้สามตัวอยู่เลย
ตัวใดแน่ล่ะค่ะปู่
853
เดี๋ยวได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปู่
853นี่เราว่าพระกระน้ำแปดตัวตียากยังว่า
853
เออกับ05กับ15
853แล้วก็05แล้วก็15บ่ค่ะปู่
เออเออเพิ่นไอ้
เอาละศูนย์ละ 03มองนึงบ่เอาบ่ค่ะปู่
นี่ 03เนี่ย
อ๋อมี03นำ
03
ค่ะ
853กับ03กับ15
แล้วก็05เนาะค่ะปู่
บ่05บ่ได้ว่าเด้บ่ได้ว่า
เอาหนูได้ยิน05มาจากไสซั่นน่ะ
บ่05เพิ่นว่าแต่03แหมสุด
อ๋อเอา853แล้วก็03แล้วก็15เนาะปู่
เออความฝันพญาจันทรตัวนี้ล่ะเพิ่นมาให้ความฝันบัดนี้เลขน้องแมว
จ้าน้องแมวค่ะปู่เดี๋ยวค่อยเขียนมัน
นกแมว
เอาลองเขียนนะน้องแมวได้ตัวใดเนาะค่ะปู่
มื้อนี้เพิ่นมาวันอังคารมื้อนี้มาแต่อำเภอบ่อระบือเพิ่นมามื้อนี้ก็ได้เฮ็ดให้เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็กลับแล้ว
ค่ะน้องแมว
เพิ่นให้ 6 861
861ค่ะปู่
แล้วก็ บัดนี้สองตัวก็จับไปเพิ่นก็86
86
เนี่ยแล้วก็76ก็
76ค่ะ
76 79
อ๋อ79
เออ79
ค่ะ79
เออบัดนี้ตีได้น้ำมนต์นี่ตีเอาให้เพิ่นนี่ คือ861กับ79
เลขขันน้ำมนต์น่ะมันมาปู่ขันน้ำมนต์น้องแมวนี่เนาะ
เดี๋ยวสิส่งไปให้เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นบอร์ดให้โยมเพิ่นเบิ่งนำ
ค่ะ
ถ่ายไว้แล้ว
ค่ะ
เออ อัน
นี่ปู่ว่าฝันบ่ค่ะงวดนี้
ฮะ
ปู่ว่าฝันอีกบ่ค่ะ
บ่ฝันก็มือพุ่นละฝันแต่ว่าเราศูนย์เดียวพุ่นละพญาคุจันทร
อ๋อศูนย์แห้งเลยติ
เออเราฝัน เราก็มาย้ำอยู่มาย้ำเมื่อคืนย้ำมาอยู่ย้ำ53ลาง
53ล่าง
เออเราก็มาย้ำเมื่อคืนว่า53ล่ะมันเลขที่ว่า53มัน
53ล่างติ
เออ
ล่างค่ะ จ้ะเดี๋ยวจะเขียนไว้
53แล้วว่า53ลางแล้วมาย้ำอยู่เมื่อคืน
ค่ะ
ผู้จันทร
ปู่บ่ได้เฮ็ดเชือกผูกคอบ่เดี๋ยวนี้ค่ะปู่
แต่ว่า พ่อบ่มีแต่น้องแมวกับ เงิน
เงินห้าง
นั่นเงินนั่นล่อหา
อ๋อเงินโลหะ
ตั้งสามเสียน เงินล่อหาตั้งสามเสียน ก็ได้แปด
อ๋อเงินโลหะสร้างจ้ะเงินโลหะแล้วได้ตัวใดค่ะปู่
เงินล่อ ได้ 861กับ03
อุ้ยเงิน 861อีกแล้ว
เออ861กับ03เอ๊ะตะโดนแล้วนะจ้าข้านก้อนพุ่น
โอ้ได้กับ03
กับ03
โอ้ยตอนนั้นที่โทรสัมภาษณ์ปู่เงินโลหะกับเขาบ่แม่นบ่บ่แม่น3โตโตพุ่นบ่งวดนั้น
เออ
เงินโลหะสร้างอิหยังก็สร้างสามเศียรบ่ปู่
เออสามทั้งเสียม
เฮ็ดอิหยังปู่ก็เฮ็ดจอกๆแจ๊กๆอยู่แท้ค่ะ
โอ้อันฟักไก่หมา
อ๋อฟักอาหารให้หมา
<laughs>
ฝนตกบ่ค่ะปู่ทางพุ่น
พ่อลิ้นลิ้นนี่นะ
นี่ก็ลิ้นเนี่ยครึ้มอื้อคืออยู่นี่
เออพ่อลิ้นลิ้น
โอ้ยจักหน้าหยังกันแน่เนาะปู่ฝนตกห่ำดอกบักม่วงบ่
ห้ามดอกม่วงนะ
ค่ะ วันนี้ปู่
แต่ว่า นี่ล่ะเด็กก็มีมื้อนี้ก็ มี เพิ่นมาเอา ลูกกอกแมวกับน้องแมว
ค่ะอันเขียนลูกกอกแมวนำพี่พ้องบวกลูกกอกแมวจ้ะ
เออแล้วก็
นี่มีแค่นี้บ่ค่ะปู่
มีนี่ล่ะเพิ่นก็กับความฝันนี่ล่ะฝัน แล้วฝันนั่นว่ากูจะทอดเราศูนย์มาคักเราศูนย์มาคักเรื่องงวดนี่
ผีครูจันทรนี่ล่ะติ
เออศูนย์แล้วอันนี้มัก0 03นี่มักแห้งเนี่ย
วงกลมเลยบ่ปู่
วงกลมเลย03นี่มัก
เออ วงกลมแดงจึ่งครึ่งไว้เลยเนาะค่ะ
วงกลมไว้นี่ 03กับ53
03กับ53ไปเลย
เออนั่นที่ถ้ามันนั่นเป็นตัวร่อง
ตัวนี้ร่องนะคะปู่
เออถ้าตัวร่องมัน
เงินห้างเงินเฮืองเขาก็บ่ได้เฮ็ดบ่ปู่
ฮะ
เงินห้างเงินหยังก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ค่ะ
ว่าท่านมีผู้ออกมาเนี่ย
อ๋อเชือกผูกคอนี่เราบ่ได้หลายงวดแล้วนี่เนาะปู่
ก็จะของท่านเนี่ยมาเด้
อืม บัดนี้ปู่เลขบักอันหลักแสนเราได้เงิน600,000เนาะปู่ได้เฮ็ดจักเทื่อบ่นี่ค่ะ
ฮะ
อันเลข600,000นั่นน่ะปู่ได้เฮ็ดจักเทื่อบ่ค่ะ
แต่เขียนไว้อยู่แล้วมันตัวใดเนี่ยพวกนี้มันท่านไปเบิ่งอยู่ในสูตรของมัน
บ่เลข600,000นี่ระวังเด้อเข้าทุกงวด
เดี๋ยวกินยามไปเบิ่งศาลาครับเดี๋ยว
ตาย่างไว้เบิ่งให้แหน่ปู่พี่ต้องเขียนในเลข600,000เนาะจังมาหลอกใส่หน้านั้น
สูตร600,000
จ้ะเลขสูตร600,000จ้ะ
สูตรหก เลข
ย่างเบิ่งข้าว เป็นอัน
เขียน 600,000แล้วเด้อ
แต่หมอ หมูกระเทยที่ต้มเนี่ยว่านี่ท่านนี่แล้วเนี่ยต้ม
โอ้ต้องต้มมาอีกเบิดมื้อละจักโลล่ะค่ะปู่ไก่เนี่ย
มื้อละ300
ซื้อไก่เนี่ยมื้อละ300
เออมื้อละ300 บาท
โอ้ หมาจักโตปู่
สี่ตัว
ป๋ามันก็กินหลายแท้
กินสองคาบแล้ว
อ๋อให้กินสองคาบ
เออ
ลุงวันสี่โตคาบละ300
หมาหลายเด้อหมา
บ่ทันได้มีโอกาสผ่านไปทางพุ่นจักเทื่ออยู่ปู่
นั่นนะ เออ
มื้อหนึ่งอั่นปู่ว่าปีโทรมาว่ารู้จักกับปู่อยู่ว่าซั่นเด้
แล้ว เออหูจักอยู่
ไปซั่นค่ะปู่
429
429
เออ600,000 0 600,000 429
ค่ะ
เนี่ย429 9229นี่มักบักคักคือกัน
ค่ะ
สูตร600,000
แล้วก็2992บ่
เออ9229นี่ล่ะตัดเล่นรวด FC มักเพราะว่ามักบักคักเด้2992นี่มักอยู่
ผู้2992ดังๆเลยค่ะปู่
โอ้ดังอยู่ติ
ค่ะดังดัง
เออนั่นแหละมันก็เข้าอยู่
29 แล้วก็03ทางพี่ดังดังไหมค่ะปู่
จังว่าก็จังว่าจะใส่ดังดี
จังหวะมันเป็นเลขอิหยัง
เป็น
เลขประจำบ่
เลขซับ ทางครบนะ
อ๋อเลขสร้างคมทางนั่นน่ะติ29นี่แหละว่าแม่นบ่งวดนี้
บ่03นะ
อ๋อ03ผู้ก็มักแฮงคือกันแม่นบ่ค่ะตัวนี้
มักอยู่การ92นี่ กับ
ขอเอาสิ
มีพระเยซูจะทอดล่ะเราบอกอยู่
โอ้เราบอกตัวนี้นำบ่ปู่
เมื่อคืนผมนะว่าเมื่อคืนแล้วว่า ผู้เฒ่าสองคนว่า วันเกิดผู้เฒ่าสองคนนี่ มีบ่ว่าท่าน
ค่ะ
เมื่อคืนนี่แต่ว่า เราศูนย์เราบอก03นี่บอกตั้งมือแรกคนละตั้งมือ
ต้องงวดพุ่น
วันที่ 2เราบอกตอนที่2แต่ว่ามื้อนี้เราบอกว่า ผู้เฒ่ากับวันผู้เฒ่ากับวัน92ตัวว่าท่านลงล่าง
อ๋อผู้เฒ่าเกิดวัน92ลงลาง
ไม่ว่าสองคนกับ92ล่างตัวว่าท่าน
โอ้ยก็ผู้เฒ่าก็เก้าแล้วล่ะสองก็สองแล้วนะปู่เนาะ
เรามาเมื่อคืนเนี่ยเราอยู่ศาลาเราเหรอ
ค่ะ อ๋อก็มีส่ำนี้ตัวเลขปู่เนาะ
คือนี่มีตัวนี้ล่ะเดี๋ยวก็รอมือสุดท้ายมือสุดท้ายเนี่ย เราก็มาบอกมีเนี่ยพอยิงกูจะตัวแล้วมาบอกว่าหิน ก้อน หินสามก้อน มือสุดท้ายก้อนเก้า
ก้อนก็เก้าติปู่
หินห้าหินหก ก็เก้าห้าเก้าหกก็แล้วแต่ว่าเราแต่เก้าห้าที่เก้าหก
96 ติ เก้าหน้าปู่มันหนูว่ามันดังแฮงหมดเก้าหางมันเลยออก96ซ้ำ
มันก็มีเพิ่นก็ให้อยู่เด้พอยิงกูจะต้น
อืมแม่นแม่นอยู่ได้สัมภาษณ์ปู่อยู่
เมื่อสุดท้ายแม่สุดท้ายมันให้รู้แล้วแต่ว่ามันอันบ่ได้เอาใจให้
เอ้า
FC ตัว <coughs> มันจะเข้าหา
ค่ะ ว่าเป็นหยังปู่งวดนี้เอาไหมเนาะปู่
เอาไม่แล้วก็
เอ้า ปู่ก็ให้อันให้พร FC แหน่ค่ะปู่บัดนี้
พ่อ FC เด้อ FC ของ ใจบุญ
ค่ะ
ใจบุญพาโชค นี่อย่างเนี้ย
หลาย
คนมีโชคเนี่ยหลาย
ค่ะทีมงานบุญพารวยนี่แหละค่ะปู่
ที่ว่าของบุญพารวยเนาะ มี FC ไป
จ้ะ
FC พิจารณาเบิ่ง แนวทางแล้วก็ให้ ถือ วันปีใหม่นะมีความสุขความเจริญเป็นของขวัญปีใหม่แล้ววันที่ 16เนี่ย
ค่ะ ค่ะ17 ปู่ 17
ตัวมันออกวันที่ 1 17 17มาได้เนี่ย
ค่ะมันอยู่ออก17
มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนก็ มีให้ความสมปรารถนาทุกคนทุกคนนั่นล่ะมีจับที่
ค่ะ
คนใดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ให้โชค03มาแข้งกับหา
ติด
กับ53มาแข้ง
03ก็53ออกมาเลยติดๆนะคะปู่
ออกมาตีๆเลยกับ92นั่นละ
<laughs>
มาคือกัน92
ค่ะปู่ก็ต้องสิรบกวนปู่แค่นี้ล่ะค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆ